สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมือสภาพมาให้กะเพราค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำผัดดอกหอมนะคะ พี่น้องดอกหอมผัดกะปิหมูสามชั้นค่ะ เป็นเมนูที่เย้าคิดอยากนะคะ พี่น้องและดัดแปลงขึ้นมาเองค่ะ ส่วนผสมค่ะในนี้ก็จะมีกระเทียมพริกสดแล้วก็กะปิโขลกรวมกันค่ะ หมูสามชั้นหั่นไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ดอกหอมสดๆจากสวนค่ะ ของดีศรีสะเกษด้วยค่ะ พี่น้องแม่ส่งมาให้ค่ะนะคะก่อนอื่นเรามาผัดพริกให้หอมกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนน้ำมันนะคะ พี่น้องแล้วแต่พี่น้องมักนะคะ ผู้ใดบ่มักมันหลายก็บ่ต้องใส่หลายนะคะ พี่น้องผัดกะปิให้หอมจ้า นี่ค่ะ พอกะปิเราเริ่มหอมค่ะ ให้ใส่หมูสามชั้น ผู้ใดบ่มักหมูสามชั้นก็เป็นหมูเนื้อก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องลงมาผัดมาลวนค่ะ ให้สุกค่ะ ลวนหมูให้สุกก่อนเลยค่ะ ให้น้ำมันมันออกนะคะพี่น้อง เพราะว่าดอกหอมนี้เดี๋ยวผัดกินเองเดี๋ยวเกิดสมผัดแบบว่าเละเลยค่ะพี่น้องเอาลงข้นๆสองสามบาทเอาขึ้นเลยค่ะนะคะ เพราะว่าดอกหอมของเรานี่ <coughs> บ่มีสารพิษบ่มียาฆ่าแมลงค่ะ มันจะทำให้ดอกหอมเราหวานอร่อย เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่พระเอกของงานดอกหอมลงไปค่ะ โอ้ยกินฉุนให้ค่ะพี่น้อง ปรุงรสเลยค่ะ ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนิดนึง ยุ้มมือหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา เพราะว่ากะปิมีความเข้มแล้วเด้อค่ะพี่น้องให้เข้าใส่เขาก็ให้แบบว่า กะเพื่อแน่หน่อยนึงค่ะแล้วก็ตามด้วยชูรส ผงนัวค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะเปิดไฟแรง แล้วก็เติมน้ำลงหน่อยหนึ่งจ้า นี่ค่ะ หอมหอมค่ะพี่น้องเป็นตะแสบยังคักเลยค่ะ เติมน้ำอีกหน่อยหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราชิมรสหน่อยหนึ่งค่ะ อืมพี่น้อง เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ อร่อยจริงๆสหอมกะปิหอมเอียงนะคะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลย นี่ค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะเมนูง่ายๆค่ะดอกหอมผัดกะปิหมูสามชั้นค่ะพี่น้องลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมึงเด้อค่ะเป็นเมนูที่เจ้าคิดขึ้นมาหลายลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บค่ะเดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวจะใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะดอกหอมผัดกะปิหมูสามชั้นค่ะพี่น้องเป็นเมนูดัดแปลงที่เจ้าคิดอยากนะคะลองเฮ็ดเบิ่งปรากฏว่าแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง จะมีความหอมของกะปิแล้วก็จะมีความเผ็ดนิดๆค่ะบวกกับหมูสามชั้นที่มีความมันหน่อยๆค่ะเมนูนี้สำหรับคนอ้วนคือเย้านี่มากหลายค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่า ถ้าบ่ยันอ้วนกินเบิดเลยค่ะหมูสามชั้นมันหมอกมันๆนี่ค่ะพี่น้องแซ่บแต่ว่าข้อเสียก็คือน้ำหนักเราต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะพี่น้องนะคะลองเฮ็ดกินเฮ็ดอย่างมึงเด้อค่ะพี่น้องข้อดีของเย้าคือดอกหอมสดๆจากสวนค่ะบ่ได้ซื้อได้หาค่ะแม่ฝากมาให้นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้พามาทำ ดอกหอมผัดกะปิหมูสามชั้นค่ะง่ายๆจ้าแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องหอมหวนหวนเลยค่ะ นี่ค่ะหมูสามชั้นนุ่มๆนะคะพี่น้องโอ้ยเอาข้าวสวยราดซ้ำนี่เอาอยู่เลยค่ะ